せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่ 29 ผ่านเรื่องเมื่อเย็นวานมา ระหว่างนางกับเซินหยวนก็นับว่าแตกหักกันแล้ว นางทำท่าทางเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกลมเกลียวเช่นที่แล้วมา ต่อหน้าเซินหยวนไม่ได้อีกต่อไปทว่าเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ดี เซินหลันคิดในใจ อีเหนียงของข้าได้รับความโปรดปรานจากท่านพ่อ มีอำนาจดูแลเรือนส่วนใน ซ้ำยังตั้งครรภ์ขึ้นมาอีก รอท่านพ่อไว้ทุกข์ให้ฮูหยินครบ1 ปี ถึงเวลานั้นเป็นไปได้อย่างที่สุดว่าจะยกอีเหนียงขึ้นเป็นภรรยาเอก ข้าเคยได้ยินอีเหนียงพูดถึงเรื่องที่เมื่อก่อนท่านพ่อจะแต่งอีเหนียงเป็นภรรยาเอก แต่ต่อมาท่านปู่มั่นหมายเฉินซื่อให้เป็นภรรยาเอกของท่านพ่อด้วยตนเอง ท่านพ่อจึงจำใจให้อีเหนียงเป็นอนุ แต่ตอนนี้เฉินซื่อตายไปเกือบ1 ปีแล้ว คิดว่ากระดูกก็คงใกล้จะเน่าสลายแล้วกระมัง รอท่านพ่อยกอีเหนียงเป็นภรรยาเอกเมื่อไรข้าก็จะได้เป็นบุตรสาวสายตรง จะยังมีอะไรด้อยกว่าเซินหยวนอีก ถึงเวลานั้นคนที่น่าสงสารก็ต้องเป็นพวกเซินหยวนแล้ว เซินหลันคิดเช่นนี้ ใบหน้าก็เผยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องออกมา ฝีเท้าพลันกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิม เซินหยวนมองเซินหลันเดินไปไกลด้วยสายตาเย็นชา ไม่ได้พูดอะไร เพียงค่อยๆเดินไปตามระเบียง ด้วยกันกับเซินเซียงและเซินหง คฤหาสน์บรรพบุรุษของสกุลเซินมีขนาดใหญ่อย่างที่สุด ก่อนอายุ4 ขวบ เซินหยวนเคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ มีที่ใดบ้างที่ไม่เคยไป นางคุ้นเคยกับทุกซอกทุกมุมดี เพียงครู่เดียวก็มาถึงห้องโถงใหญ่ หยางซื่อผู้เป็นป้าสะใภ้ใหญ่กำลังนั่งยิ้มแย้มพูดคุยกับผู้อื่นอยู่บนเก้าอี้ ตอนนี้สกุลเซินตกต่ำแล้ว ยากจนถึงขั้นตามร้านตลาด ไม่มีผู้ใดถามถึง จึงมีคนไปมาหาสู่ด้วยไม่มาก มีเพียงญาติมิตรไม่กี่คนเท่านั้น ดังนั้นถึงแม้วันนี้จะเป็นวันเกิดครบ50 ปีของป้าสะใภ้ใหญ่ ก็ยังมีญาติมิตรที่สนิทที่สุดมาเพียงไม่กี่คนทว่าเดิมป้าสะใภ้ใหญ่ก็เป็นคนชอบความเงียบสงบ เป็นเช่นนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ดี เซินหยวนพาเซินเซียงและเซินหงก้าวไปคารวะหยางซื่อ แม้เซินหลันจะเดินนำมาก่อน แต่จะอย่างไรก็มีลำดับอาวุโส นางไม่อาจทิ้งพวกเซินหยวนแล้วเข้ามาคารวะหยางซื่อก่อนคนเดียวได้จริงๆ ยิ่งกว่านั้นหยางซื่อก็ไม่ได้ชอบนางสักเท่าไหร่ มีสาวใช้นำบอกกกมาวางไว้นานแล้ว เซินหยวนคุกเข่าลงบนนั้น ก่อนโค้งศีรษะคำนับหยางซื่อ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมา กล่าวยิ้มยิ้ม ขอให้ป้าสะใภ้ใหญ่อายุยืนยาว มีความสุข ร่างกายแข็งแรงอีกนานแสนนานเจ้าค่ะ รับถาดสี่เหลี่ยมลงชาติจากในมือไฉเวยมา ในถาดมีรองเท้าผ้าตวนสีแดงอยู่หนึ่งคู่ ด้านบนปักลายค้างคาว ท้ออายุยืน และลายขดยาวเป็นความหมายว่า ขอให้มีความสุขอายุยืนไร้ที่สิ้นสุด นี่เป็นรองเท้าที่หลานทำให้ป้าสะใภ้ใหญ่เจ้าค่ะ ฝีมือไม่ดี ขอท่านอย่าได้รังเกียจ หยางซื่อรีบให้สาวใช้ประคองเซินหยวนลุกขึ้น พูดด้วยรอยยิ้มเกลื่อนหน้า หยวนเจี๋ยพูดอะไรเช่นนี้ ทั้งยังดึงตัวเซินหยวนไปพินิจมองใกล้ๆ จากนั้นก็ถอนหายใจ ป้าสะใภ้ใหญ่ไม่ได้พบเจ้ามาปีกว่าแล้ว คิดถึงเจ้าตลอดว่าอยู่กับท่านตา เจ้าจะเป็นอย่างไรบ้าง บิดาเจ้าก็จริงๆเลย ฉะไหนอยู่ดีๆ ต้องส่งเจ้าไปบ้านท่านตาเจ้าด้วย ทั้งยังอยู่เสียนานเพียงนั้น แม้แต่มารดาเจ้า พูดถึงตรงนี้ หยางซื่อก็รีบหยุดปาก หยางซื่อกับมารดา เป็นพี่สะใภ้น้องสะใภ้ที่เข้ากันได้ดียิ่ง ตอนแรกที่เซินหยวนคลอดออกมา หยางซื่อก็ชมชอบนางเป็นอันมาก แม้ว่าต่อมาเซินเฉิงจางจะพาทั้งครอบครัว ย้ายออกจากคฤหาสน์บรรพบุรุษสกุลเซิน แต่สองบ้านยังคงไปมาหาสู่กันเป็นครั้งคราว ความโปรดปรานที่หยางซื่อมีต่อเซินหยวน จึงยังไม่ลดน้อยลง เหตุผลที่เซินหยวนไปหยางโจวในตอนนั้น หยางซื่อหารู้ไม่ เซินเฉิงจางรู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องน่าขายหน้า และผิดจารีตประเพณีอย่างที่สุด มีหรือจะเป่าประกาศออกไป ย่อมต้องเหยียบไว้ให้เงียบเป็นธรรมดา ดังนั้นคนที่รู้เหตุผลจริงๆ จึงมีเพียงมารดาของเซินหยวน และพวกเซียอีเหนียง เซินเฉิงจางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเซินหลันก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน เซินหยวนย่อมไม่มีทางบอกเรื่องนี้กับหยางซื่อ ฉะนั้นนางจึงเพียงยิ้ม หยางซื่อรู้ว่าตนเองพูดผิดไปแล้ว กลัวว่าจะทำให้เซินหยวนนึกถึงเรื่องน่าเสียใจ จึงรีบร้อนจะหาเรื่องอื่นมาพูด ครั้นมองเห็นรองเท้าที่วางอยู่บนถาด เห็นงานปักบนนั้น ก็อดจะต้องมองเซินหยวนอีกสองอึดใจไม่ได้ จากนั้นนางก็เงยหน้ามาถามเซินหยวนด้วยความประหลาดใจทันที นี่เป็นเจ้าปักเอง เซินหยวนยิ้มพลางพยักหน้า ปักได้ไม่ดี ป้าสะใภ้ใหญ่ อย่าเห็นว่าน่าขบขันนะเจ้าคะ เด็กคนนี้นี่ หยางซื่อดุนาง หากนี่ยังบอกว่าปักได้ไม่ดี เช่นนั้นใต้หล้านี้ก็ไม่มีอะไรที่ปักดีแล้ว ทั้งยังหยิบรองเท้าขึ้นมา พินิจดูอย่างละเอียด ก่อนพูดยิ้มยิ้มกับสตรีที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวแรกทางซ้ายมือ เจ้าดูสิ ที่หยวนเจียปักนี้งามหรือไม่ สตรีนางนั้นอายุราว40 สวมเสื้อนอกตัวยาว ทำจากผ้าต่วนลายดอกสีชาติ มีคิ้วโก่งเรียวยาว แววตาเฉียบแหลม นี่คือเซินซื่อ น้องสาวร่วมอุทรของท่านลุงใหญ่ พี่สาวของบิดานาง มีนามว่าปี้เซียน แต่งออกไปเป็นภรรยาเอกของบุตรชายคนเล็ก ที่เกิดจากอนุของหลินอันป๋อหลายปีแล้วทว่าเซินซื่อกลับเป็นคนมีวาสนายิ่งยวด ตอนที่นางแต่งเข้าจวนหลินอันป๋อ เหนือสามียังมีพี่ชายที่เกิดจากภรรยาเอกอยู่อีก2 คน บรรดาศักดิ์เดิมตกมาไม่ถึงสามีนางเด็ดขาดทว่านางแต่งไปได้ไม่ถึง3 ปี พี่ชายทั้งสองคนของสามีนางก็สิ้นใจตามกันไป คนหนึ่งไม่มีลูก อีกคนหนึ่งมีบุตรสาวเพียง1 คน ด้วยเหตุนี้สุดท้ายบรรดาศักดิ์หลินอันป๋อจึงตกมาเป็นของสามีเซินซื่อ ในใจสามีเซินซื่อคิดว่านี่เป็นเพราะเซินซื่อมีวาสนาช่วยส่งเสริมเขา ดังนั้นจึงดีต่อนางอย่างยิ่งยวด และตัวเซินซื่อเองก็เอาการเอางานนัก แต่งเข้าตระกูลได้ปีเดียวก็คลอดบุตรชายออกมาแล้ว ต่อมาอีก2 ปีก็คลอดบุตรชายอีกคน คราวนี้ฐานะในตัวหลินอันป๋อของนางจึงไม่มีผู้ใดสั่นคลอนได้แล้ว เซินซื่อถูกเรียกให้ดูก็มองตามมือของหยางซื่อไป จากนั้นก็พูดยิ้มยิ้มทันที งานปักนี้ยอดเยี่ยมยิ่ง ฝีมือปักผ้าของหยวนเจียก้าวหน้ากว่าเมื่อก่อนไม่น้อยเลย พูดพลางเงยหน้าขึ้น พินิจมองเซินหยวน เซินหยวนสวมเสื้อนอกตัวยาว ทำจากผ้าต่วนสีหยกกับกระโปรงจีบเล็กสีฟ้าอ่อน ใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆ กำลังยืนหลุบตาอยู่ตรงนั้น ดูสงบนิ่ง ไม่ยินดียินร้าย เซินซื่อตกใจอยู่บ้าง หลานสาวคนนี้ของนาง นางรู้จักดี เป็นคนที่นิสัยหยิ่งจองหองอย่างที่สุดผู้หนึ่งทว่ากลับมีรูปโฉมงดงาม แค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็ยังเจิดจรัสเกินผู้ใด ทำให้คนไม่อาจมองข้ามทว่าคนตรงหน้านี้ถึงแม้เซินหยวนจะสวมชุดสีเรียบสะอาดตาเช่นนี้แต่รูปโฉมยังคงงดงามเพลิดพริ้งไม่มีใดเทียมทั้งตัวนางก็ดูสงบนิ่งไม่ยินดียินร้ายเพียงนี้บนร่างไม่มีท่าทางเอาแต่ใจเช่นที่แล้วมาอีกแม้แต่นิดเดียวทุกสิ่งที่แสดงออกมามีเพียงความภูมิฐานใจกว้างเฉกเช่นคุณหนูตระกูลใหญ่พึงมีนี่ช่างหาได้ยากโดยแท้เซินซื่อจึงถอนหายใจ หยวนเจี่ยโตแล้วจริงๆรู้ความแล้วคงเป็นเพราะการตายของมารดาได้สร้างความกระทบกระเทือนต่อเซินหยวนมากเกินไปมิเช่นนั้นคงไม่ถึงกับทำให้แม่นางน้อยที่เอาแต่ใจอย่างในสมัยก่อนเปลี่ยนมามีท่าทางเช่นในยามนี้เซินหยวนก้าวมายอบตัวคารวะเซินซื่อเซินซื่อก็ให้สาวใช้ประคองนางลุกขึ้นก่อนจะกล่าวว่า ป้าเองก็ไม่ได้พบเจ้ามานานแล้วเช่นกันวันหน้าถ้าเจ้ามีเวลาว่างก็ไปเที่ยวที่บ้านป้าคุยเล่นเป็นเพื่อนป้าบ้างเซินหยวนตอบรับด้วยท่าทางนอบน้อมถ่อมตัว นางจำได้ว่าวันเกิดของเซินซื่อคือวันที่20เดือนหนึ่งหลังปีใหม่ยามถึงวันคล้ายวันเกิดอีกฝ่ายมิพ้นนางต้องไปอวยพรด้วยเซินหลันเซินเจียงและเซินหงเวลานี้ก็โขกศีรษะคำนับหยางซื่อและอวยพรเรียบร้อยแล้วต่างทยอยกันมอบของขวัญของตนเองก่อนจะคารวะเซินซื่อที่เป็นท่านป้าด้วยเซินหยวนบอกเรื่องที่วันนี้เซินเฉิงจางไม่ว่างมาอีกทั้งเซียอีเหนียงก็ตั้งครรภ์จึงมาไม่ได้เช่นกันส่วนเซินเซียวนั้นยังไม่หายไข้ดีไม่อาจมาอวยพรวันเกิดให้หยางซื่อได้แล้วนางก็นำของขวัญที่เซินเซียวทำให้หยางซื่อมอบออกไปเป็นเหอเปาปักลายค้างคาว5ตัวและตัวอักษรอายุยืน1ตัวความหมายคือสุข5ประการห้อมล้อมด้วยความอายุยืนจากนั้นก็ให้หญิงรับใช้สูงวัย2คนขนของขวัญที่เซินเฉิงจางเตรียมไว้ให้หยางซื่อมามอบหยางซื่อสั่งให้สาวใช้รับไว้เสร็จก็ให้พวกเซินหยวนนั่งลงครั้นพวกเซินหยวนนั่งประจำที่แล้วหยางซื่อก็กวาดสายตามองรอบนึงก่อนจะถามว่า ฉะไหนหลงเกอไม่ได้มาด้วยเซินหลันได้ยินแล้วก็รีบลุกขึ้นยืนตอบว่า ป้าสะใภ้ใหญ่ก็ทราบว่าพี่ใหญ่เล่าเรียนอยู่ที่สำนักศึกษาในตรอกถงฮวาก่อนหน้านี้เขาส่งจดหมายฉบับหนึ่งมาบอกว่าอาจารย์ดูแลเข้มงวดไม่ให้วันหยุดจึงไม่ว่างมาอวยพรป้าสะใภ้ใหญ่แต่พี่ใหญ่บอกแล้วว่าวันนี้เขาจะอวยพรท่านจากในสำนักศึกษาเจ้าค่ะหยางซื่อฟังแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกลับเป็นเซินซื่อที่ยิ้มพลางเอ่ยปากว่า ถึงอาจารย์จะเข้มงวดจนทำให้หลงเกอไม่ว่างมา แต่อย่างไรก็ควรฝากให้คนนำของขวัญมากระมัง เซียวเจียก็ไม่มา แต่ของขวัญก็มิใช่ฝากหยวนเจียมาเช่นกันหรอกหรือ เซินหลันได้ยินแล้วก็มีสีหน้ากระอักกระอ่วนอยู่บ้าง เม้มปากไม่พูดอะไร หยางซื่อจึงเอ่ยว่า ใครขาดสิ่งของเหล่านั้นกันเล่า ช่างเถอะ เจ้าพูดให้น้อยหน่อย นี่มิใช่เรื่องสิ่งของ เซินซื่อปลายตามองเซินหลันปราดหนึ่ง พูดยิ้มยิ้ม นี่เป็นเรื่องของน้ำใจ เหมือนอย่างเซียวเจีย นางไม่สบายมาไม่ได้ แต่ก็ยังให้หยวนเจียนำของขวัญมาให้พี่สะใภ้แทน แล้วพี่สะใภ้ขาดแคลนเหอเปาเช่นนี้จริงๆหรือ นั่นเป็นเพียงน้ำใจจากนางเท่านั้น อย่างน้อยก็บอกชัดว่าในใจนางมีป้าสะใภ้อย่างท่านอยู่ แต่ที่ข้าดูถูกที่สุดก็คือ คนที่เป็นแต่ขยับปากพูด พูดดีมีผู้ใดทำไม่เป็นบ้างเล่า ถึงอย่างไรก็ไม่สิ้นเปลืองอะไรสักอย่าง แม้แต่จดหมายนั่น ใครจะไปรู้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ตอนนี้พวกเราก็ไม่อาจเรียกหลงเกอมายืนยันได้ จากที่ข้าเห็นก็แค่หลอกพี่สะใภ้เท่านั้นเองเซินหลันรู้ว่าเซินซื่อไม่ชอบนางมาแต่ไหนแต่ไร แต่ก็ไม่เคยพูดว่านางต่อหน้าทานกำนันเช่นนี้มาก่อน นางรู้สึกเพียงใบหน้าร้อนเผา มือทั้งสองขย้ำผ้าเช็ดหน้าสีเขียวอมฟ้าในมือ จนแทบจะมีน้ำหยดออกมาได้แล้ว หากแต่ใบหน้ายังคงไม่อาจมีแววโทสะได้ แม้แต่กระผีกเดียว ยังคงต้องพูดอ่อนหวานว่า ก่อนหน้านี้พี่ใหญ่ส่งจดหมายมาจริงๆเจ้าค่ะ หากท่านป้าไม่เชื่อ ข้าจะสั่งสาวใช้กลับไปนำมาให้ท่านดู อันที่จริง มีหรือเซินหลงจะส่งจดหมายอย่างนั้นมา หากแต่เซินหลันคิดว่าอย่างมากให้สาวใช้กลับไปบอกอีเหนียง ให้คนเขียนจดหมายในนามเซินหลงสักฉบับ แล้วให้สาวใช้นำมาก็ใช้ได้แล้ว เซินซื่อฟังแล้วก็แค่นเสียงออกจมูกสะบัดผ้าเช็ดหน้าสีชมพูดอกท้อในมือ ก่อนพูดอย่างดูแคลน หากเจ้าให้คนเขียนจดหมายขึ้นประเดี๋ยวนี้ แล้วนำมาให้ข้าดู ใครจะไปรู้ว่าใช่จดหมายที่หลงเกอเขียนจริงหรือไม่ ช่างเถอะ ข้าคร้านจะอ่าน ก็แค่ทักท้วงหาความยุติธรรมให้พี่สะใภ้เท่านั้นเอง มารดาของเซินซื่อจากโลกนี้ไปไว เวลาผ่านไป บิดาก็แต่งงานใหม่ เพียงแต่มารดาเลี้ยงผู้นั้น ท้องใช้งานไม่ได้ เข้าตระกูลมาหลายปี ก็ยังมีลูกออกมาไม่ได้สักคน ต่อมานางจึงรับหลานสาวฝั่งตระกูลนาง เข้ามาเลี้ยงในคฤหาสน์สกุลเซิน และหลานสาวผู้นั้นของนางก็คือเซียอีเหนียง คนสายตาดีคนใดไม่รู้บ้างว่าในใจมารดาเลี้ยงคิดอะไรอยู่ ใจของลูกเลี้ยงไม่เอนเข้าหานาง เช่นนั้นก็ให้ภรรยาเอกของลูกเลี้ยงมีใจเอนเข้าหานางแทน แต่คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายเซียอีเหนียงจะเป็นได้แค่อนุของเซินเฉิงจางเท่านั้น เซินซื่อคิดถึงตรงนี้ในใจก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย นางเห็นเซียอีเหนียงขัดหูขัดตามานานแล้ว ยอมเห็นลูกที่เกิดจากเซียอีเหนียงขัดหูขัดตาตามไปด้วย ด้านเซินหยวนนั่งอยู่บนเก้าอี้ ในมือถือถ้วยชากำลังหลุบตายกถ้วยดื่ม ทำเป็นไม่ได้ยินเรื่องที่เซินซื่อพูด อีกทั้งไม่มีท่าทีจะก้าวออกไปกู้หน้าให้เซินหลันแม้แต่กระผีกเดียวทว่าเรื่องเก่าเหล่านั้นของเซียอีเหนียงยังจำเป็นต้องถามจากป้าสะใภ้ใหญ่ตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอย่างไรก็ต้องสืบเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับเซียอีเหนียงให้รู้ชัดสักหน่อย แม้ว่าวันนี้คนที่มาจะไม่มาก แต่ที่สุดแล้วก็เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ50 ปี หยางซื่อจึงยังจองคณะละครเล็กๆคณะหนึ่งมาเป็นพิเศษ แท่นยกพื้นตั้งอยู่ในลานเรือนด้านหน้าวาดฉากสีสันสดใสให้บรรยากาศน่าเฉลิมฉลองยิ่งยวด คนทั้งหลายกินขนมดื่มชากันในโถงใหญ่ครู่หนึ่ง คุยเล่นเรื่อยเปื่อยกันอีกครู่ ก็มีสาวใช้มารายงานว่าคนในคณะละครแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เชิญฮูหยินและคุณหนูทุกท่านไปชมละครได้ ละครที่เล่นก็สนุกสนาน ล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอวยพรวันเกิด เซินหยวนดูได้ครู่หนึ่งก็เอ่ยถามหยางซื่อ ไฉนจึงไม่เห็นพี่ลั่วเล่าเจ้าคะ พี่ลั่วที่นางพูดถึงมีนามว่าเซินลั่วเป็นบุตรชายคนเดียวของหยางซื่อ อายุใกล้จะ20ตอนเด็กขณะเซินหยวนยังไม่ได้ติดตามเซินเฉิงจางย้ายออกจากคฤหาสน์บรรพบุรุษสกุลเซินก็เล่นกับเซินลั่วทุกวัน เซินลั่วให้การดูแลนางอย่างมาก พวกนางลูกพี่ลูกน้องสองคนรักและผูกพันกันดียิ่ง หยางซื่อเก็บสายตาที่มองบนแท่นยกพื้นกลับมามองนาง พลางพูดยิ้มยิ้ม เจ้าไม่รู้จักเขาหรือไร ทั้งวันเอาแต่ปรนนิบัติปลาเหล่านั้นของเขา วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของข้า จองคณะละครมา เขาเองก็รู้ แต่เขาไม่ชอบเรื่องครึกครื้นเหล่านี้ ก่อนหน้านี้มาพบบรรดาแขกเรือเสร็จ ก็กลับห้องหนังสือในสวนของเขาไปแล้ว เซินลั่วชอบเลี้ยงปลา ข้างห้องหนังสือของเขาก็มีบ่อปลาอยู่บ่อหนึ่ง อีกทั้งในลานเรือนก็วางอ่างกระเบื้องเคลือบไว้จำนวนมาก ด้านในเลี้ยงปลาล้ำค่าไว้ไม่น้อย เซินหยวนจึงกล่าวยิ้มยิ้ม หลานจะไปพบพี่ลั่วหน่อยนะเจ้าคะ นางไม่ได้พบเซินลั่วมานานมากแล้ว ยังรู้ด้วยว่าชาติก่อน หลังเซินลั่วกับเซี่ยเจินเจินแต่งงานกัน ก็มีชีวิตไม่ดียิ่ง ในใจเซี่ยเจินเจินมีเพียงหลี่ซิวหยวน แต่เซินลั่วกลับยังชอบเซี่ยเจินเจินเสียเหลือเกิน อย่างซื่อรู้ว่าระหว่างพวกนางลูกพี่ลูกน้องมีความสัมพันธ์อันดี เซินหยวนไม่ได้พบกับเซินลั่วมานาน ในใจย่อมจะคิดถึง ด้วยเหตุนี้ นางจึงยิ้มพลางพยักหน้าอนุญาต ซ้ำยังเรียกสาวใช้ผู้หนึ่งมานำทางพวกเซินหยวนนายบ่าวไปด้วย ครั้นพวกนางเดินไปได้ครู่หนึ่ง อย่างซื่อถึงคล้ายนึกเรื่องบางอย่างขึ้นได้ จึงหันหน้าไปพูดกับเซินซื่อที่นั่งอยู่ข้างๆ ด้วยความหงุดหงิดหัวเสีย เจ้าดูความจำของข้าสิ วันนี้มิใช่มีสหายร่วมชั้นเรียนของลั่วเกอมาหาสองคนหรือไร เมื่อครู่พวกเขาสองคนเพิ่งจะมาอวยพรวันเกิดให้ข้าเอง ลั่วเกอบอกว่าต้องการพาพวกเขาสองคนไปดูปลาทองชาติเก้าหางแสนล้ำค่าที่เขาเลี้ยงออกมาได้เมื่อเร็วๆนี้ แต่เมื่อครู่ข้ากลับปล่อยให้หยวนเจี๋ยไปหาลั่วเกอ หากไปเจอสหายสองคนนั้นของเขาเข้าจะทำเช่นไรเล่า อย่างไรก็เป็นบุรุษคนนอก พูดพลางกวักมือเรียกสาวใช้นางหนึ่งมาสั่งว่า เจ้ารีบไปตามคุณหนูใหญ่กลับมา บอกว่ามีคนนอกอยู่กับคุณชายใหญ่ด้วย ยังไม่สะดวกจะให้ไปหา สาวใช้ได้ยินแล้วก็รีบตอบรับ พลางหันหลังเดินออกไป ด้านเซินหยวนเวลานี้เดินมาถึงด้านนอกลานห้องหนังสือของเซินลั่วแล้ว ประตูเรือนทาสีเขียวสองบานเปิดกว้างอยู่ ไม่เห็นสาวใช้หรือบ่าวชายคอยรับใช้อยู่ข้างในทว่าวันนี้แดดดีส่องสว่างทั่วทุกหนแห่ง เซินหยวนมองลอดหน้าต่างติดมุ้งสีเขียวเข้าไป ก็เห็นด้านในมีคนรูปร่างผอมสูงผู้หนึ่งกำลังยืนหันข้างให้นางอยู่ด้านหลังโต๊ะหนังสือ ก้มหน้าคล้ายว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่บนโต๊ะ เซินหยวนคิดเพียงว่านี่คือเซินลั่ว จึงก้าวเท้าเดินเข้าไปในห้องด้วยความดีใจทันที ยิ้มพลางเอ่ยเรียก พี่ลั่ว ข้ายังพูดไม่ทันจบ พอนางเห็นหน้าตาของคนผู้นั้นชัดเจน รอยยิ้มบนใบหน้าก็แข็งค้างไป เห็นคนตรงหน้านี้สวมชุดผ้าไหมหางโจว ตัวยาวสีหยกทอลาย รูปโฉมหล่อเหลา ท่าทางสุภาพ โดยเฉพาะดวงตาทั้งสองที่ดูอบอุ่นเป็นที่สุดทว่าความอบอุ่นนี้ก็เย็นชาเช่นกัน ประหนึ่งผืนน้ำทะเลสาบภายใต้แสงจันทร์ปลายสาดสาดส่อง เมื่อมองดูอีกครั้งเป็นต้องรู้สึกเย็นวาบในใจ คนผู้นี้มิใช่เซินลั่ว แต่เป็นหลี่ซิวหยวน สามีในชาติก่อนของนาง ที่เซินหยวนชอบในชาติก่อนคือ บุรุษอบอุ่นผู้มีกลิ่นอายบัณฑิต เวลานั้นนางหวั่นไหวตั้งแต่แรกเห็นหลี่ซิวหยวนในที่ดินของมารดา ยิ่งต่อมานางได้รู้อีกว่าเขาเป็นคนช่วยไม่ให้นางถูกงูกัด จึงยิ่งเริ่มมีใจรักเขาลึกซึ้งกว่าเดิม หากแต่เวลานั้นนางถือดีเกินไป คิดเพียงว่าตนเองมีรูปโฉมงดงามปานนี้ อีกทั้งชาติตระกูลก็ดีกว่าหลี่ซิวหยวน เขามีหรือจะไม่ชอบตนเอง ด้วยเหตุนี้นางถึงได้ทำเรื่องผิดพลาดมากมายออกมา สุดท้ายถึงกับถูกพิษจนดวงตามืดบอดอยู่1 ปี ซ้ำยังพิษกำเริบจนกระทั่งสิ้นใจลงในที่สุด
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ